ถ้าคุณจะขยายธุรกิจกับจีน คุณต้องมีคอนเน็คชั่นนะครับ คอนเน็คชั่นไม่ใช่จะสร้างกันง่ายๆนะครับ ดังนั้นในวิธีการสร้างคอนเน็คชั่นของคุณก็คือ ต้องเริ่มจากเล็กๆนะฮะทำการค้าขายร่วมกับจีนก่อนนะฮะเริ่มจากเล็กๆไปก่อน แล้วค่อยขยายคอนเน็คชั่นแตกลายธุรกิจออกไปนะครับ ให้มีจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วค่อยมีจุดที่มันจะเป็นพลุกระจายนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็เริ่มจากคอนเน็คชันในเรื่องของโรงไฟฟ้านะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเริ่มขยายคอนเน็คชันไปเรื่องของการค้าขายนำเข้าส่งออก สินค้าอย่างอื่นนะครับ รวมไปถึงการลงทุนในธุรกิจอื่นๆนะฮะซึ่งโอกาสในการรู้จักคอนเน็คชันเนี่ยสำหรับ FC ที่ติดตามผมนะครับ แค่คุณติดตามคุณก็มีคอนเน็คชันกับผมแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยคลิปบางคลิปที่ผมแชร์แล้วมันมีประโยชน์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะแชร์ไปให้กับคนอื่นได้นะครับนะแค่นี้ก็เป็นคอนเน็คชันสำหรับคุณแล้วนะครับ สนใจร่วมงานร่วมทุนกับเราก็ thaiangelinvestor.com นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็จะมีการไปเที่ยวไปกินอาหารที่จีนนะครับไปพักผ่อนกันนะฮะมันไม่ใช่มีแค่เรื่องงานนะครับ การทำงานการร่วมทุนการร่วมค้าเนี่ยงานบ้างเที่ยวบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของการร่วมธุรกิจกันนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องงานอย่างเดียวเครียดอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะต้องมีการรีแลกซ์การพักผ่อนบ้างนะครับ ไว้พบกันนะฮะสวัสดีครับ
Wanna wake up, wanna wake up. 就这。